วันนี้ก็มาพบกับแหม่มฟอร์ดอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแหม่มก็จะพามารีวิวตัว Wildtrak ของเรานะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Bi-TURBO นะคะ ราคาตั้งค่าอยู่ที่ 1,265,000 บาทนะคะ ตัวนี้นะคะแหม่มก็จะมารีวิวเป็นคันสีขาวเนาะวันนี้มีชุดแต่งอะไรบ้างก็มาชมกันเลยค่ะ แรกเลยนะคะก็จะเป็นกระจังหน้านะคะ FORD นะคะ สีดำนะคะ ตัดขอบขาวนะคะ ตัวนี้นะคะเพื่อให้ตัดเข้ากับสีตัวรถเนาะส่วนข้างบนนะคะจะเป็นสกู๊ปนะคะเป็นทรงเตี้ยนะคะเป็นสีดำนะคะ ลูกค้าต้องการให้ตัดเข้ากับสีตัวรถ ซึ่งตัวนี้นะคะแหม่มมีให้เลือก2แบบเนาะมีทรงสูงกับทรงเตี้ยนะคะ แต่ตัวนี้ลูกค้าต้องการเป็นทรงเตี้ยนะคะเพราะว่าจะไม่ได้บังวิสัยทัศน์เกินไปเนาะ ลูกค้าก็เลือกได้ค่ะแหม่มมีให้เลือก2แบบนะคะ ส่วนด้านข้างนะคะ ด้านข้างของเราก็เป็นชุดครอบไฟหน้าเหมือนเดิมนะคะ มีอักษร Ranger เล็กสีแดงนะคะ เป็นโลโก้ของ Ranger ให้เหมือนกันนะคะ ส่วนด้านข้างนะคะของเรานะคะก็จะเป็นซุ้มล้อนะคะ ขนาด 6 นิ้วนะคะ เป็นซุ้มล้อปักหมุดสีเงินนะคะ ตัวนี้ซึ่ง ตัวนี้ก็มีให้เลือก2แบบเหมือนกัน ลูกค้าไม่เอาปักหมุดสีเงินก็ได้เนาะแต่ตัวนี้ก็ไม่ได้เจาะเข้ากับตัวรถเหมือนเดิมนะคะ ส่วนแม็กนะคะเป็นแม็กออฟโรดนะคะแม็กเป็นยางสเปคยางฮันกุกนะคะ เป็นแม็กลายซูนะคะ สเปคยางก็ขอบ 16 นะคะ ส่วนด้านข้างของเรานะคะ ก็จะเป็นสติกเกอร์ลายสาดโคนสีดำนะคะ มี Wildtrak ตัดสีแดงนะคะ เพื่อให้ตัดเข้ากับสีตัวรถเนาะส่วนด้านข้างก็เป็นชุด ครอบมือจับนะคะ ลูกค้าแหม่มก็ใส่มาให้เหมือนกันนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะราวหลังคาก็จะเป็นราวหลังคาแท้มาจากโรงงานนะเพราะตัว Wildtrak มันมีอยู่แล้ว ส่วนด้านหลังตัวนี้ลูกค้าถอดชุด roll bar sport bar ออกนะคะ เพื่อใส่เป็นชุด roll bar เหล็ก Hamer แท้นะคะ ตัวนี้แหม่มก็ใส่อยู่ในชุดแต่งของแหม่มให้นะคะ ตัวนี้นะคะแหม่มก็จะมีให้เลือก2แบบนะคะ เป็นชุดแต่ง Hamer แท้หรือว่าเป็นชุด Outlander นะคะ เป็นชุดแถมของเรานะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ ชุดด้านหลังของแหม่มนะคะแหม่มก็ใส่ชุดครอบไฟ ท้ายให้นะคะ เบ้ามือจับนะคะ เป็นจับท้ายกระบะใส่ดาบยาวเป็นสีดำให้นะคะ เพื่อว่าให้ดูหรูหรามากขึ้นเนาะดูเท่มากขึ้น ส่วนด้านหลังนะคะ จะเป็นกันชนท้ายนะคะ Outlander นะคะ ใส่ห่วงให้2ห่วงนะคะ เป็นสีแดงห่วงลากจูงให้เนาะเซ็นเซอร์4จุดมาจากโรงงานตัวนี้ก็ยังใส่ให้เหมือนเดิมนะคะ ส่วนด้านข้างตัวรถของเราด้านข้างตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะแหม่มก็รีวิวให้หมดแล้วเนาะ สำหรับลูกค้าสนใจรถคันนี้หรือชุดแต่งแบบนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ติดต่อหาแหม่มได้ที่ ID Line ที่แหม่มให้ไว้ด้านล่างนะคะ แล้วก็โทรหาแหม่มด่วนๆก็โทรมาที่เบอร์เดิมนะคะ 0938688619 ค่ะ อย่าลืมนะคะ คิดถึงแหม่มคิดถึงฟอร์ดก็โทรหาแหม่มได้เลยนะคะสำหรับโปรโมชั่นดีๆแคมเปญดีๆที่นี่ค่ะที่ฟอร์ดปทุมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้แหม่มขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ